แล้วขึ้นเลยตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวไหนจับสิ เอา
ขึ้นขึ้นขึ้นนะ
เอาขึ้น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 
ทำปากแลบแลบแลบแล้ว
กระดอง
อ๋อขึ้นแล้วเอา
โอ้ขึ้นแล้วดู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 
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวไหนเมื่อกี้ก่อน
โอ้หลายตัวเลยเหยียบ
นี่ตัวนี้เมื่อกี้นี่
เออนั่นแหละตา
601
ฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยังไม่
เลขไม่ชอบมีการเลือกเลขไม่ชอบอีกโอ้ล็อกเลข ล็อกเลขเนี่ย
จะพูดแล้วนะจะพูดของยืนนี่
นึก ศูนย์หนึ่งไม่ชอบล็อกเลข
ล็อกเล่นแล้ว
จะล็อกเลขบ่
โอ้ยมี
ขึ้นขึ้นขึ้น
ล็อกเลขอีกมีเลขไม่ชอบศูนย์หนึ่งแล้วป่ะ
เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
นักนักจะกวดลำนึกจะกวด
โอ
เอ็นคุย้เอ็นคุยให้เด็กดีไว้เดินวันนี้
เหยียบเหยียบ
ขึ้นมาเยอะอันแรกอันแรกอ่ะ
นะ 01อีก
01
โน่
นี่01เองใช่ไหม
20เองนี่นี่
นั่น
โอ้ไอ้คาทางนู้นก็20ไอ้คาทางนี้ก็01
นะเฮ
โอ้
ย
นี้่
เหยียบแล้วเอาเลย
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
แล้ว
เหยียบ520มันนุ้ยแน่520
โอ้ เลิกครูยอย้
โอ
นั่นนั่นครูนี่
ตาถึงตาถึง
นี่นะจุเมีย
ที่ชอบล็อกเลข
ลูก
<laughs> ล็อกเลขสองรอบ <laughs> ให้ขึ้นก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม
นี่ถ้า 20ก็กี่เจือนมันหนู
เจน
ทะเบียนรถ
โอ้นี่ ครับคุณผู้ชมนะครับ
520
เต่าเหยียบ
เตาเหยียบให้เตาทองนะครับ
เลขลอตเตอรี่
เอาไหม52
เตาทอง
นี่
ตาแล้ว
กระดองเหมือนรูปสมเด็จเนาะ ล็อกเลขอีกแล้ว
อายุนานนะนี่ ดูแต่กระดอ้งจนครอบเลย
<laughs> โอ ย นานนะครับมายังไงเนี่ย ที่ไปที่มาครับ
เต่านี้ ได้มาจาก มีโยมมีจิตศรัทธาจากอำเภอขุขันธ์ อาจารย์ขาว
อาจารย์ข้าว
อาจารย์ขาว
นั่นแหละ
เป็นโยม
ที่หมดตลอดเลยนะเป็นอาจารย์
เป็นโยมฆราวาส แล้วก็คงจะมีเหตุดลใจให้เต่าอยากคงจะเข้าฝันว่าให้เต่าจะมาอยู่ที่นี่
เอาลอตเตอรี่มาเขาเอามาให้เราบ่
ก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยคือเต่าตัวเนี้ยเขาก็มาเอง
เนี่ยมากินข้าวก่อนว่ะ
มาเองเหรอ
มาเองอยู่ที่บ้านอาจารย์ขาว
กินร่วมกันทั้งหมดคน
มันเลื้อยมาเอง
เลื่อยมาเองไปอยู่บ้าน
ใช่แกก็เลี้ยงไว้ อยู่ในโอ่งนะเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งมีอยู่กี่ใบ
ขังไว้อยู่ตั้ง3 ปีเนี่ย
เอาทั้งหมด
แล้วก็เนี่ยมาอยู่ที่นี่ทำมาถวายไว้
ติดใบแชมป์นี่อันนี้อันนู้นเลยมันมาไปยังไง
หลายเดือนแล้ว
พอถวายก็ไม่ไปไหนเลย
ชอบ ไม่ไปไหนก็อยู่นี่แหละ
ปล่อยตามวัดนี่ก็ไม่ไปไหน
ปล่อยอยู่เนี่ยก็ทำที่ให้เขาแล้วก็พอดีจังหวะจะสร้างตัวนี้พอดี
เราจาน
มีต้นไม้มันอุดมสมบูรณ์นะตรงเนี้ย แล้วก็เขาชอบกินไอ้แตงกวากับ
ตระกูล
ผักบุ้งแตงโม
แตงโม
แตงโม
ลงมาก็จะเป็น
นี่แม่บ้านซีแตงโมอยู่เลย
ไอ้นี่แหละ
แล้วรูปร่างลักษณะเตาคือดูสีสวยมากเหมือนกับบางทีเหมือนปราสาทบางทีเหมือนกับพระ กระดองเต่า
เขาเรียกกันไอ้ เต่าทองกระดองสมเด็จ
โอ้เต่าทอง
กระดองสมเด็จ
กระดองนะฮะ
ก็คือที่เขาเรียกเต่าทองก็คือมันจะออกเหมือนสีทองทองเนาะกระดองสมเด็จก็คือจะมีคล้ายรูปพระสมเด็จอยู่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสัตว์อนุรักษ์ นะตัวเนี้ยหายาก
อนุรักษ์แต่ไม่หายาก
ราบัตตุโบ
ตีระนางบดก็กระจอเอง
ก็เลยก็ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาเขาก็อยู่
ก็กระจับกีจอเองนี่
อย่ารานังก
อืม
เก็บตัวเงียบของเขา
เบิดรานังมาถือบัต
เก็บตัวเงียบ
ที่เฮาใน
นี่ก็เลยว่าให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
เตาสมเด็จ ร่างเกคือ ก็เคยยังน่าก็ยังแค่
จะไม่ขังไม่อะไรของเขาอยู่กับธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ ครับไปไหนก็ช่างแต่ก็ไม่ไปไหน
ไม่ไป
ยังถึงเอื้อนถ้ายมมาเลี้ยง
มันยังอยู่นะอยู่
อ๋อครับเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่เต่าสวยที่สุดเลยเนี่ย
ที่ทาออยทำได้ยมมาเลี้ยงเนาะตุ๊บเตียเวีย
เต่าสวยแถวบ้านเราไม่มีหรอก
ไม่มีจริงๆนะเนี่ย
ที่อ้อยสงเอื้อน
ไม่มี
อ๋อมีอยู่สองตัว
สงเอื้อนมัวตีด ตุ๊บเตียเวีย
อ๋อ
มีสองตัวตัวเมียตัวผู้
ก็ประปวนอามานาเอ โอ้
โดยเฉพาะ
อามังนามีเอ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 นาง
ตรงนี้เป็นสถานที่ตรงนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เต
อาจารย์
มีเป็นอยู่กับความเป็น
มี
อาไปจะปนกรอย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเป็น
ตี
ธรรมชาติ
ภูมิเก่าด้วยเนาะตรงนี้แต่ก่อน
เป็นภูมิเก่า
โอ้ยยมเลี้ยงสระสระตุ๊บเตียตีด
สมัยก่อนนะใครเดินไปเดินมานี่ต้องกลัวตรงนี้
ใช่เป็นภูมิเก่าดั้งเดิมมีน้ำสามสายไหลผ่านไหลจากเหนือมาใต้จากใต้ไปเหนือจากตะวันตกสู่ตะวันออกจรดตรง
สงเอื้อนทางเวียอยู่ตุ๊บอิสระเซิน นอกสรีโมตีเตียอันไทเจ ตัวนุกกิสเวียโยทางโมเลี้ยงให้บ้องคืนโยตุกหนอ
พระปางนาคปรกตรงนั้น
นั่นน่ะ
ครับ
โยตุกตะไหนนางโอ
ก็อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ
รอยเอ็ดที่หมดคืนก็ที่ส้มตุกตุกอีเวอ
ครับ แต่ต้นโพนี่ใบใหญ่ที่สุดเลย
ต้นโพที่เนี่ยมีอยู่
ใบใหญ่มากสวย
โอ้
มากกว่า 18ต้น
เอ้ยบ้านหน่วยแนง
18ต้น
มีติดเฮ้ย
หน่วย
เต็ม
บ้าน 59ទៀត เฮ้ย
มี พุทธคยา
แน่หน่วยเออสมมติรอยจ้า
แล้วก็พื้นบ้านแล้วก็จะมีต้นโพทองอยู่ไปลูบดูจะลื่น
กำลังดูอันนี้ดูเลขพอดีเลยเตา
จะลื่น
มีลักษณะพิเศษ
ใบใหญ่
ใบใหญ่ จะพาไปดูได้
ครับเดี๋ยว
อาจจะก็ตรงนี้ก็เราไม่ได้ทำการประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไร เพียงแต่ว่าเราทำ มาในพื้นที่มรดกของวงตระกูล
นี่มันคือไอ้เต้คนมาเอาเด็กเรา
สร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เตา
แล้วก็ถวายบูชาบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตพรหมรังสี
เต่ามันมีสี่ขา
ยายเอาไปปล่อยตัวหนึ่งแล้ว
แล้วก็น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระหลวงรัชกาลที่
ไม่เห็นไหมเต่า
เต่าโบราณ
9 ในวาระที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ
เต่าโบราณก็
84 พรรษา 5 ธันวา
เมื่อ
เต่าทอง
พุทธศักราช 2554
เต่าโตกระโดงสึงดิด
ครับ ผมว่าตอนนี้ท่านมหาเขตน่าจะเริ่มเปิดแล้วเนาะ
สองตัวนู่น ไอตัวหนึ่งไอ้ภรรยาคือ
พอมีหลวงปู่สวงมาอยู่ด้วยกระท่อมมีเนาะ
ก็มีเพราะว่าตั้งใจไว้นานแล้ว
นะ
ตั้งใจที่จะทำถวายหลวงปู่
นี่มาตรงนี้
คือถึงจะหลวงปู่ดังหรือไม่ดังก็
ตำบลตะเกียบ อำเภอชัยมงคล
มีความตั้งใจมานานมาก
รถที่เจอ
อืม
พอได้สร้างสวนสร้างอะไรแล้วก็นึกถึง
มีโมปีเจอโนโมปี
บุญคุณท่านที่ท่าน
ติมก็
เคยเมตตาเคยให้โอวาทธรรม
ใจเย็นไหมพ่อ
ใหญ่คุยบา
เคยให้ลูบหัวเคยให้พร
โอ้ยแมนก็เมียนเลี้ยวก็เมียน
แล้วก็ตระกูล
บาท
เราก็อย่างโยมแม่ก็
ใช่คนเอง
บาทชัยมงคลเลี้ยวนะสรุปมา
มีความศรัทธาในบารมีหลวงปู่ พอการเวลาผ่านไปหลวงปู่ก็มีชื่อเสียงมากขึ้นก็ยิ่งเพิ่มความศรัทธา
เออเครื่องคง พ้องอ่ะ ว่า อาต้องอ่ะ
ต้อง
ความศรัทธาที่เราตั้งมั่น
ขายผัก
เออเนอะ
ตั้งใจไว้แล้วก็ยิ่ง
อ๋อครับครับครับ
นี่หลานหลาน
เพิ่มพลังศรัทธาแล้วก็
อ๋อนั่นแหละครับต้องขายผักบ้านเดียวกันนั่นแหละ
อัญเชิญ รูปเหมือนท่านมา
บาท
กูไม่ชน
มีสถานที่ให้ท่านถือว่าเ
โอ้เมนหอยหน่อย
ชนตะบองบองไหนนะเห
ป็นแห่งแรกของตำบลตะตุ่ม
บาท
ครับ
เขา
ตำบลตะตุ่มเรานี่แหละก็น่าจะเป็น
ตายนานแล้วตัว
โอ้นานแล้วหลายปีแล้ว
ที่แรก ก็น่าจะเหมาะ
ครับเป็น10ปีแล้วมั้งเนาะ 10-20
ให้โยม
ว่า
ปี
ได้มาสวดมนต์ได้มานั่งภาวนาหรือจะขอพรอันใด
เกินแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม
ครับ
ก็ตามที่เขาอาจจะ
เบรกไม่ทันเนาะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนเขาขี่ตามหลัง
ขอโชคขอลาภนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อของเขาเนาะ
ครับ
เขา
แต่ว่าเราต้องการให้ลูกหลานใน
เขาบอกอันนี้นะ แบบไฟเลี้ยวไม่เปิดเราไม่เปิดนะ
ดำรงตนอยู่ในทานศีลภาวนา
ชนท้ายเขา
ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็เกิดความ
เห็นอะไร40
กตัญญูต่อแผ่นดินเกิดแล้วก็มีความรักชาติศาสนาแล้วก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
เต่ากับ40
แล้วก็มีหลวงปู่
ครับ
เต่า
ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจให้ทุกคน
เลขกี่เมื่อตามเลขในหนังสือนะ
ได้มีกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับตอนนี้ท่าน มาก็คือใครอยากมาไหว้ได้เลย
ได้เลย
ครับ
ได้เลยใครจะ
ไม่
มาขอพรขออะไรมาได้เลยมีเงินไม่มีเงินคนจนคนรวยมาได้เลย
มา ได้เลยอ๋อ ไหว้ได้เลย
ไหว้ได้เลยไม่
ตอนนี้ก็
ใครจะมาขอพรอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อของเขา
แต่จะมาขอเงินก็พอ <laughs> หลวงพี่ไม่มี
<laughs>
ครับผม
ก็จะมีพระผงอยู่ในโอ่งจะมีโอ่งโบราณอยู่ประมาณ
ตัว
100 กว่าปีที่ทำเป็นเหมือนใครจะมีเหรียญบงเหรียญบาทจะเสียงทงเสียงทายก็ไปโยนได้ แล้วก็มีฝากระดานที่กระท่อมที่หลวงปู่เคยอยู่ก็เอามาไว้
นี่នឹងចេញហើយនឹង
แล้วก็มาจากบ้านสมบูรณ์ด้วยเนี่ย คุณสนิทเอา
កន្លែង ពីមុនអស់
อ๋อ
มาให้
ច្រើនហើយក៏ក្រាក់
อันนี้ 28 เฮ้ย
ก็เอามาไว้
អស់ឡង
ก็มีหลายอย่างที่นี่นะครับ
นี่แล้วก็ดินที่หลวงปู่เคยอยู่
ก็เอามาที่นี่ด้วย
เอามาใส่ตรง
បានតោ
บรรจุไว้ตรงกระท่อม
ចេះឃើញមេ បានណាំណង
ครับ ก็มาได้นะครับคุณผู้ชมนะครับท่านมหาเขตท่านก็
តោទីក៏បានរង្វាន់
กำลังเปิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
ครับ
<coughs>
ก็เปิดมาก็สร้างมาตั้งแต่11 ปีแล้ว
ធ្វើសាលា
สวนพุทธธรรมมีอายุครบ11 ปี
11 ปี
11 ปี
ครับอ๋อครับ
อันต่อไปก็จะ มีสายทานศรัทธาหลั่งไหลมาเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วชาวบ้านเราก็ ไม่รู้นะเพราะไม่เคยได้บอก
ครับ ไม่เคยได้ประชาสัมพันธ์
ไม่นอกจากคนที่เขาได้เข้ามาแล้วก็จะได้บอกกล่าว
แต่ตอนนี้น่าจะเปิดแล้วหลวงปู่น่าจะให้เปิดแล้วดูเหมือนแต่ทิศพันธ์อยากจะมาอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ทิศพันธ์ยังไม่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู
ยังครับตอนนี้เดี๋ยว ครับเดี๋ยว คุณผู้ชมติดตามคลิปหน้านะครับจะได้เห็นแน่นอนกระท่อมหลวงปู่สวงที่สวนพุทธธรรมนะครับ บ้านทับดัดตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ต้นโพที่สวยที่สุด
ตาตีเฮยก
นะ
โพทอง
โพทองสวยที่สุดเตา
ยา
รูปแล้ว
ทองก็มี
รูปแล้วลื่น
รูปเลยลื่นรูปแล้ว ออกเลข <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของโยมนะ
<laughs> เป็นเรื่องของความเชื่อครับ
ឃើញយ៉ាង កលេកនោះមកយ៉ាង កទីហាយនោះ
ครับก็
ขอให้โยมมีความสุขความเจริญนะขอให้ สมาชิกของขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามของยูทูบเบอร์ท่านทิศพันธ์
តាមមិនដល់គេអឺអូ
ให้มีเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน
ឆ្អកណា
10 ล้าน50 ล้าน100 ล้านพันล้านแสนล้าน รวยรวยไม่รู้จักจบจักสิ้น
ត្រូវលើ បើខ្ញុំនៅត្រូវ
รวยให้เข็ดรวยให้จุก
មិនតិនចាត់ក៏ ថ្មីឲ្យ បានអី
รวยให้เฮงรวยให้ดี
តែបដ ாய்
รวยให้มีความสุข
បើបានត្រី
អានោះគេធំ នេះឆ្នាំ មកគេបាន ត្រីទៀត
แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้
ដល់នឹងត្រូវ
สมพรสมหวังสมความตั้งใจสมความปรารถนา
ចា ចា ចា
ขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
76
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ประทานพรให้
7មួយ ឡើងពីរឡើងមក គឺបង
มีความสุขความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองให้มีแต่ความสุขสวัสดีอย่าโรยร่วง ปวงศัตรูคิดร้ายเร่งพินาศโรคภัยอุบาทยายายี พูดผีปีศาจและดาวร้ายจงจะได้มากำกราย ขอให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครทักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชม เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ออยเตียนเมียนบานออยเมียนโชเมียนเลียวาสนาบารมีกรุบกรุบคเนียพองเด้อกวนเจ้าสาธุบารมี
สาธุสาธุสาธุเอาเต่ามารับพรด้วยตัวนี้
បង លោកបង បា น้อยชายอันนี้กี่เจงดอrồi
โอ้นี่เหรอโอ้ได้ยินพรหลวง
จ้า
เอาถ่าย
ได้ยินพรหลวงตานี่ออกเลยตัวนี้
อ๋อได้ยินพรหลวงตาออกเดินเลยบอก
นี่โอ้อยากรวย
เตาโบราณ
โอ้นี่ครับเตาที่เก็บ
เราอายุเป็น 100 ปีแล้ว
หลายร้อยปีนั่น
รับพอได้แน่ออกแล้วเนี่ย
ครับ
ออกแล้วครับนี่โอ้เมื่อกี้นี้เขาเก็บตัวเงียบเลย
กีสงอมตู้
ได้ยินหลวงพ่อให้พรเนี่ยลุกขึ้น <laughs> วิ่งไปหาเลยนะ
อืม มาหยิบรางวัลเร็วเตา
นี่มาหยิบรางวัลนี่มาหยิบรางวัลที่นี่
เอามาหยิบรางวัลหน่อยเร็ว
นี่
นี่
มาดูรางวัลเลย
เอาลอตเตอรี่ไปใส่หน่อยสิ
ไม่จับเอามือรางวัลเลย
เดี๋ยวเขาก็เดินมา
นี่หยิบรางวัลหลวงตาเอ้ยแน่คุณเจ้าติ้งไอ้ตรงรางวัลที่หนึ่งน้องสร้าง
เอามา บอกชอบลึกได้เหยียบไปไหนเอาเลย
เลือกกระโจนวิ่งไอ้โอ้
ลิกมาเข้าคืน
อันเลือกกระโจนวิ่ง
ชุบจูเลยกี่โซ่ฮะ
ตรงเอ้ย
อ่ะ <laughs> จะไปเหยียบเลย
เลือกรางวัลที่หนึ่งมา
เอาไหนชี้ดูชี้เอาตัวไหนตัวไหน
กัดขึ้นมาเลย
เอา
กัดขึ้นมาเลย
เฮ้ยบอกกัดขึ้นมาเลยรอ
เดี๋ ยวขามันเหยียบไอ้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละ
จ้องแล้วครับจ้องแล้ว
ดูมา
พี่ชอบจ้องแล้วครับนี่จ้องแล้ว
จะได้รางวัลที่หนึ่ง มันติ้งนมติ้งไอ้หมอยโฮ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จะสร้างสวนพุทธธรรม
ขึ้นแล้ว ขึ้นขึ้นแล้ว
แล้วขึ้นเลยตัวไหนตัวไหน
ขึ้น ตัวไหนตัวไหนจับสิ เอา
ขึ้นขึ้นขึ้นนะ
ขึ้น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 
ทำปากแลบแลบแลบแล้ว
กระดอง
อ๋อขึ้นแล้วเอา
โอ้ขึ้นแล้วดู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 
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวไหนเมื่อกี้ก่อน
โอ้หลายตัวเลยเหยียบ
นี่ตัวนี้เมื่อกี้นี่
เออนั่นแหละตา
601
ฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยัดเลข
เลขไม่ชอบมีการเลือกเลขไม่ชอบอีกโอ้ล็อกเลข ล็อกเลขเนี่ย
จะกลัวแล้วเราจะกลัวพงยืน
นึก ศูนย์หนึ่งไม่ชอบล็อกเลข
ล็อกเลข
จะล็อกเลขบอก
โอ้ยมี
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ล็อกเลขอีกมีเลขไม่ชอบศูนย์หนึ่งแล้ววะ
เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
นักนักจะกวดลำนึกจะกวด
โอ
เอ็งคุ้ยข้างในก็ดีไปเดินวันนี้
ขึ้นมาเยอะอันแรกอันแรกอ่ะ
เหยียบเหยียบ นะ 01อีก
01
โอ้
นี่01เองใช่ไหม
ส่งซูนเองนี่เน่
โอ้ไอ้คาทางนู้นก็20คาทางนี้ก็01
นะเฮ้ย
โอ
นี้่
โอ้เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเอาเลย
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
แล้ว
เหยียบแล้ว
เหยียบ520มันนุ้ยแน่520
โอ้
เราเอาตัวนี้
ครูยอย
โอ้
นั่นนั่นครูยอย
ตาถึงตาถึง
นี่นะทะเบียน
พี่ชอบล็อกเลข
ลูก
<laughs> ล็อกเลขสองรอบเลย ให้ขึ้นก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม
นี่ถ้า 20ก็กี่เจือนมาหนู
เจียน
ทะเบียนรถ
โอ้นี่ ครับคุณผู้ชมนะครับ
520
เต่าเหยียบเลขลอตเตอรี่
เตาเหยียบให้เตาทองนะครับ
เอาแล้ว52
เตาทอง
นี่
ตาแล้ว
กระดองเหมือนรูปสมเด็จเนาะ เอาล็อกเลขแล้ว
อายุนานนะนี่ ดูแต่กระดอ้งจน
<laughs> โอ ย
ครอบเลย
นานนะครับนี่